บรรยากาศดีชอบเหมือนกันแหละ แต่แม่ได้อยู่ข้างบนนู่น ซึ่งนกเขาคู่รักนะคะ ฝันก็อยากจะทำตรงนั้นนะ ตรงต้นตาลนะให้เป็นคาเฟ่แมวนะคะ ที่พักผ่อนของเรา สังเกตการบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะจ๊ะ หรือว่าจะเอา3 นาทีจ้า ฟังเสียงนกชมแมงปอบินด้วยนะคะ 3 นาทีดีกว่าเนาะ ล็อกป๊อกแป๊กมาแล้วนะคะฝน แต่ไม่แรงหรอกฝันก็อยากจะทำตรงนั้นนะ ตรงต้นตาลนะให้เป็นคาเฟ่แมวนะคะ ที่พักผ่อนของเราหรือว่าจะเอา3 นาทีจ้า ฟังเสียงนกชมแมงปอบินด้วยนะคะ 3 นาทีดีกว่าเนาะ น้ำยังไม่ท่วมมันก็เลยไม่เต็มคลองนะคะ รอกินผักกินแหน่ มีน้ำก็มีปลา มีนาก็มีข้าวนะคะ ฤดูฝน ตามฤดูกาลจ้า ธรรมชาตินี่แหละ ปลาก็ตอดในน้ำนะคะ ปลาหากิน แม่ก็นั่งตรงระเบียงนะคะ ทำระเบียงไว้เล่นน้ำนั่งกินข้าวเย็นก็ได้นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ชอบก็ชมนะคะ เม้นมาด้วย ตามภาษาสูงวัยอย่างแม่ก็ทำแบบอันนั้นเป็นทางทิศเนี่ย อ้าว ปลามาตอดตรงนี้ หรือว่าจะเอา3 นาทีจ้า ฟังเสียงนกชมแมงปอบินด้วยนะคะ 3 นาทีดีกว่าเนาะ ริมคลองก็จะมีต้นข่าปลูกเป็นแถวไปนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย ล็อกป๊อกแป๊กมาแล้วนะคะฝน แต่ไม่แรงหรอกตรงระเบียงนะคะ ทำระเบียงไว้เล่นน้ำนั่งกินข้าวเย็นก็ได้นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ฝันก็อยากจะทำตรงนั้นนะ ตรงต้นตาลนะให้เป็นคาเฟ่แมวนะคะ ที่พักผ่อนของเรา กินผักหบเหบก็ยังไม่ขึ้นนะคะ น้ำมาช้า นั่งชมนกชมไม้ ตรงระเบียงนะคะ ทำระเบียงไว้เล่นน้ำนั่งกินข้าวเย็นก็ได้นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันก็ดีนะคะ ถ้าได้ความฝันเป็นจริงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย ล็อกป๊อกแป๊กมาแล้วนะคะฝน แต่ไม่แรงหรอกใช้ ด้านนี้ก็คือบ้านน้องสาวนะคะ กินผักหบเหบก็ยังไม่ขึ้นนะคะ น้ำมาช้า นั่งชมนกชมไม้ เป็นคลองริมนานะคะ กักเก็บน้ำไว้ ดวงอาทิตย์ก็โดนเมฆบังนะคะ โผล่ เป็นคาเฟ่แมวให้ตัวเองและลูกๆได้มาเล่นตรงนั้นนะคะ ฝันไว้ก่อนจ้า ธรรมชาตินี่แหละ ปลาก็ตอดในน้ำนะคะ ปลาหากิน แม่ก็นั่งฝันก็อยากจะทำตรงนั้นนะ ตรงต้นตาลนะให้เป็นคาเฟ่แมวนะคะ ที่พักผ่อนของเรา บรรยากาศดีชอบเหมือนกันแหละ แต่แม่ได้อยู่ข้างบนนู่น ความเป็นด้านทิศตะวันตกนะคะ โอ้โห นกบินเล่นลม ถ้าชอบก็ชมนะคะ เม้นมาด้วย ตามประสาสูงวัยอย่างแม่ก็ทำแบบบรรยากาศดีๆนะคะ ก็ตามสะดวกของเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศดีชอบเหมือนกันแหละ แต่แม่ได้อยู่ข้างบนนู่น ความธรรมชาตินี่แหละ ปลาก็ตอดในน้ำนะคะ ปลาหากิน แม่ก็นั่ง เป็นคาเฟ่แมวให้ตัวเองและลูกๆได้มาเล่นตรงนั้นนะคะ ฝันไว้ก่อนจ้า เป็นด้านทิศตะวันตกนะคะ โอ้โห นกบินเล่นลม มีน้ำก็มีปลา มีนาก็มีข้าวนะคะ ฤดูฝน ตามฤดูกาลจ้า บรรยากาศดีชอบเหมือนกันแหละ แต่แม่ได้อยู่ข้างบนนู่น ดวงอาทิตย์ก็โดนเมฆบังนะคะ โผ สังเกตการบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะจ๊ะ ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย ให้เป็นชั้นขึ้นไปตามต้นตาลจะได้เก็บลูกตาลกินด้วยนะคะ ความฝันไว้นะจ๊ะ ตรงระเบียงนะคะ ทำระเบียงไว้เล่นน้ำนั่งกินข้าวเย็นก็ได้นะคะ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ เป็นคาเฟ่แมวให้ตัวเองและลูกๆได้มา เล่นตรงนั้นนะคะ ฝันไว้ก่อนจ้า มันก็ดีนะคะ ถ้าได้ ความฝันเป็นจริงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย ชอบก็ชมนะคะ เม้นมาด้วย ตามประสาสูงวัยอย่างแม่ก็ทำแบบ อันนั้นเป็นทางทิศนี้ อ้าว ปลา มาตอดตรงนี้ แล้วก็มีร่มอยู่จ้า เชิญตกมาได้เลยนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย กินผักหบเหบก็ยังไม่ขึ้นนะคะ น้ำมาช้า นั่งชมนกชมไม้ บรรยากาศดีๆนะคะ ก็ตามสะดวกของเพื่อนๆนะคะ เป็นด้านทิศตะวันตกนะคะ โอ้โห นกบินเล่นลม เป็นด้านทิศตะวันตกนะคะ โอ้โห นกบินเล่นลม ฝันก็อยากจะทำ ตรงนั้นนะ ตรงต้นตาลนะ ให้เป็น คาเฟ่แมวนะคะ ที่พักผ่อนของเรา หรือว่าจะเอา3 นาทีจ้า ฟังเสียงนกชมแมงปอบินด้วยนะคะ 3 นาทีดีกว่าเนาะ ธรรมชาตินี่แหละ ปลากระตอดในน้ำนะคะ ปลาหากิน แม่ก็นั่งชอบก็ชมนะคะ เม้นมาด้วย ตามประสาสูงวัยอย่างแม่ก็ทำแบบท่า ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย น้ำยังไม่ท่วมมันก็เลยไม่เต็มคลองนะคะ รอกินผักกินแหน มันก็ดีนะคะ ถ้าได้ความฝันเป็นจริงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย บรรยากาศดีๆนะคะ ก็ตามสะดวกของเพื่อนๆนะคะ ใช้ ด้านนี้ก็คือบ้านน้องสาวนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ รับช